ปีกายนี่เขาก็อ่านข่าวนี้มาไตรกีฬาที่จังหวัดนครพนมนะครับ
อืมที่เพิ่นแล่นน่ะ
แหล่งร่วมพ้นคนดุนะครับคนอึดคนดุสุด้มันกลางสายฝน
โอ ยเมื่อยเด้อเมื่อยเด้อแล่นบุกอันนั้นปีนอันนั้นปีนอันนี้เมื่อยเด้อ
นะครับ อ่าปีนี้ปรากฏว่าหนุ่มซามูไรได้เสียงดู
ฮะ
คว้าแชมป์โอลิมปิก
โอ้ชาวญี่ปุ่นชนะเอ
แมน วัน้ที่ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็คือมื้อนี้ตัวนี้
ย
มื้อนี้
เมื่อนี่จะบ่
ครับเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ตอนเช้าเลยนะครับข่าวใหม่ล่าสุดเลย
อืมแม่นบ่
บริเวณริมโขงริมโขงหน้าตลาดอินโดจีนนครพนมคุณผู้ชมครับ
ครับ
ไปเบิ้งเนื้อข่าวและเบิ้งภาพข่าวน้ำกันนี่แหละครับอ่าท่าเรือสำราญชมวิวแม่น้ำโขงที่เชื่อมกับลานพนมนาคากับลานกันเกราถนนสุนทรวิจิตรเทศบาลเมืองนครพนมเป็นจุดเริ่มการแข่งขันนะครับโขงนทีไตรกีฬานครพนม
ป๊าด
สองพันยี่สิบ
นั่นเด้เริ่มแล้วครับแก้เสือแล้วครับแก้เสือแล้วครับ
คุณคุณบ่ครับคุณคุณบ่ อืมมนต์เสน่ห์ริมฝั่งโขงเชื่อมโยงสองแผ่นดินบูชาพญาศรีสัตนคราช
นี่
นายสุภชัยโพสุครับท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครพนม
ไปแล้วครับ
นายสยามสิริมงคลนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมและหัวหน้าส่วนราชการร่วมกันปล่อยตัวนักกีฬาไตรกีฬานี่นะฮะระยะมาตรฐานโอลิมปิกนะครับ The Olympic Distance นะฮะท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายตลอดเวลาโดยใช้เส้นทางแข่งขันณจุดเริ่มต้นว่ายน้ำ
อ่าลอยซะก่อน
หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
อ่า
ว่ายน้ำก่อนนะ
ว่ายน้ำไปก่อน
บริเวณท่าน้ำเรือสำราญไปถึง ยังลานถนนสวรรค์ชายโขงหลังโรงแรมฟอร์จูนวิวโขงและก็ปั่นจักรยานไปยังสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนครพนมคำม่วน
อืม ไปแล้วครับทีนี้อ่า
วนกลับมายังจุดเดิมก็คือถนนสวรรค์ชายโขงนะครับระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตรไอ้เชียงดู
โอ้ย
อ่าหยุดจักรยานแล้วก็วิ่งเลาะเลียบริมแม่น้ำโขงระยะทาง สิบ กิโลเมตร
ป๊าดตั้งสิบโลพุ่นน่ะ
วกเข่าเส้นชัยครับ
โอ
ณ
้
ลานกิจกรรมสวรรค์ชายโขงเนื่องจากเป็นสถานที่มีความพร้อมทางด้านเส้นทางการแข่งขัน
ย นี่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 
มีวิวสวยสดงดงามตั้งชาติหลายเด้
ครับ
นะครับ รวมระยะทางมาตรฐานโอลิมปิกก็คือว่ายน้ำปั่นจักรยานวิ่งทั้งหมด ห้าสิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร
อืม
นะฮะโดยก่อนหน้านี้ครับวันที่สิบเก้าที่ผ่านมานะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีบริเวณลานสวรรค์ชายโขงนายสุภชัยโพสุท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครพนมเดินทางมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันโขงนทีไตรกีฬานครพนม สองพัน พันยี่สิบ ภายใต้คอนเซปต์มนต์เสน่ห์ริมฝั่งโขงเชื่อมโยงสองแผ่นดินบูชาพญาศรีสัตนคราชสื่อเพิ่นนะครับสื่องานเพิ่นมีนายรังสรรค์คำพิรานนท์ครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมกล่าวต้อนรับนักกีฬาในการแข่งขันตลอดทั้งแนะนำจังหวัดและก็นักท่องเที่ยวด้วยนะฮะด้านนายภาสกรพุทธานุภากรผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครพนมหรือกกทกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับโดยกกทนครพนมร่วมกับสมาคมกีฬาจังหวัดนครพนมจัดตั้งจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บริเวณลานสวรรค์ชายโขงนครพนมสถานที่ออกกำลังกายแห่งใหม่ของชาวจังหวัดนครพนมริมฝั่งแม่น้ำโขงเทศบาลเมืองนครพนมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวฟื้นฟูเศรษฐกิจการกีฬาชุมชนกีฬาในภูมิภาคแบบวิถีใหม่นี่นะครับโค้ชชนะเลิศเด้อ่าเป็นชาวเป็นชาวอ่าอหย่างก่อชาว
Japan
อ่าเชแพน
อืม Japanese
นะครับ หลังจากที่มีโรคระบาดนะครับคลี่คลายนะครับเหตุให้ประชาชนหันเข้ามาสนใจการกีฬาดีกว่านะครับและก็สร้างความสุขให้สังคมสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกระตุ้นให้เงินหมุนเวียนในภาคธุรกิจการท่องเที่ยวในจังหวัด ส่งภาพลักษณ์ให้กับนานาประเทศนะครับสู่การเผยแพร่ระดับสากลมีนักกีฬาที่มีชื่อเสียงครับอาทิมิสเตอร์อีแวนวาเซนโกผลงานครั้งล่าสุดก็คือรางวัลชนะเลิศที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
ในงานไตรกีฬานาวีเฉลิมพระเกียรติซีซั่นสองที่สนามสัตหีบชลบุรีและนายธนงศักดิ์หงเจริญศรีนักกีฬาระยะโอลิมปิกสนามงานไตรกีฬานาวีเฉลิมพระเกียรติครับสำหรับการแข่งขันแข่งขันในครั้งนี้ครับมีท่านผู้ชมมากมาย
ครับ
นะครับเข้ามาชมกันอย่างโอ้เต็มที่เสียงดู
ครับ คักเลยทีเดียว
และก็มีนักกีฬาเข้ามาแข่งขันครับโดยมีการฝึกซ้อมก่อนเด้เจ้าบ่ฝึกซ้อมบ่ได้เด้อาจจะหัวใจวายได้เด้อ่านะครับซึ่งเพิ่นบอกว่าหมองนี้เป็นสิ่งที่มีความพร้อมที่สุดนะครับทางด้านภูมิประเทศนะครับการแข่งขันตามธรรมชาติวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับตามลำแม่น้ำโขงสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับและการนักกีฬาได้รับความปลอดภัยและก็มีประสิทธิภาพมากเพิ่นว่านะครับโอ้ตัวน้ำทนทานน้ำโขงนี่เช็คดู
ครับ ว้ายบ่ได้เดะ บ่ได้เดะ ครับ แม่นครับ ลอยไปซะก่อน
ร้อยน้ำโขงนี่
หนึ่งกิโล
อ่าหนึ่งกิโลเมตรครึ่ง
ครับ
เมตรห้าเอ่อหนึ่งกิโลห้าร้อย
ครับ
จากนั้นก็ขึ้นฟังปั๊บนี่ว่ายน้ำตรงนี้นะครับว่ายน้ำไปเลยนะครับ
ครับ ครับ
ผู้ลังคนก็มีทุนมีพร้อมเด้
ก็ต้องมีทุนไปนำนะเพื่อไว้
อ่าเพื่อป้องกันการจมน้ำ
ครับ เราไปกอดไปลอยไป
อืม ครับพอขึ้นจากน้ำแล้วไอ้เช็คดูนี่
ครับ
อ่าก็มา
ขึ้นจากน้ำแล้วก็ไปแล้วอ่า
ถอดชุดนี้ ถอดชุดว่ายน้ำครับเป็นชุดวิ่ง
อ่าครับ
อ่าวิ่ง วิ่งนี้สี่สิบกิโลเมตร
อู้ย แล่นไกล
อ่าผู้ละคนนี่นะครับไม่ไม่ใส่รองเท้าเลย
อ่า
อ่าวิ่งแบบนี้เลยนะครับ
ใส่บ่ได้ครับ เพราะว่าถอดลอยน้ำมาแล้วเด้
อืม
แล้วก็พอแล่นมาแล้วมาถีบจักรยานอีก
ครับจาก สี่สิบ กิโลเมตรแล้วครับมาถีบจักรยานอีก สิบ กิโล
ครับ
อืมนี่นะครับได้จักรยานจักรยานก็เตรียมพร้อมไปเด้
ครับ
ของไผ่ของมันเด้
แม่นของไผมันเตรียมไว้แล้ว
อ่าต้องเตรียมไว้ก่อนนะ
แม่นครับ
อ่าไม่ใช่ว่ามาหยิบเอาอันของอันไทยบ้านมาเลยดิ
อืม บ่ได้บ่ได้
อ่าของตัวเอง
นี่ของเจ้าของเป็นที่เฮาฟิกฟิกซ้อมไว้ด้วยของเฮานี่ละ
อ่า ใช่นี่นะครับ
เฮามาจอดไว้ในจุดนี้ อืม
นี่ครับ
หลังจากมาจากผ่านการอ่าลอยน้ำมาก็มาแล่นแล่นมาก็มาอ่าถีบจักรยานไปอีก
อืมท่ามกลางพูดดิ
อืม ถีบจักรยานไปแล้วยังได้ไปแล่นอีกเด้
สายฝนโปรยปลาย แมน
อ่าถีบจักรยานไว้หมองจอดแล้วก็ไปแล่นอีกนะครับเข้าเส้นชัย
อ่าวิ่งเข้าเส้นชัยอ่าเห็นป่ะครับอืมโอ้จัดได้ดีเนาะแต่ว่าเสียดายฝนตกเนาะ
อ่า ครับ แม่น
อืม หวังว่าเดี๋ยวหลายๆที่นะครับพี่น้องที่ชมข่าวเนาะ
แต่ว่าก็เป็นบรรยากาศที่บ่เฮ็ดให้คนช็อกก็คือร่างกายมันอบอุ่น
ครับ
นะครับ แต่ว่าคันอากาศร้อนนี่อาจสิช็อกได้
สนับสนุนโดย Fast Grow โปรตีนพืช อาหารเสริมสำหรับพืช Fast Grow ฉลากสีทองฝาสีเหลือง โทร ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้